วันนี้ค่ะคุณหมอวรงค์คุณหมอวรงค์ประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความนะคะคุณหมอวรงค์ติดแฮชแท็กว่าได้เวลาปรับทักษิณไปเลี้ยงหลานแล้ว เห็นข่าวเศร้าเหตุยิงรถที่มารับสามเณรไปบิณฑบาตที่สะบ้าย้อยสงขลาสามเณรหนึ่งรูปเสียชีวิต เหตุในช่วงเช้าของ ยี่สิบสอง เมษายนถ้าฟังรายการพี่เป๊ปเนี่ยก็จะได้รายละเอียดเยอะมาก คุณหมอวรงค์ให้สังเกตค่ะ บอกว่าไอ้ความรุนแรงในพื้นที่เนี่ยชายแดนภาคใต้เนี่ยมันไม่ได้ลดลงเลยนะพี่ก้อง
ครับ
แล้วดูท่าแล้วเนี่ยหมอวรงค์ฟันธงว่ามันมีมากขึ้นค่ะ มากขึ้นนับตั้งแต่อะไรแกดูจากไหนแกบอกว่าให้ดูตั้งแต่นายอันวาแต่งตั้งทักษิณมาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ทักษิณลงใต้ หวังว่าจะดีขึ้น แต่ประชาชนในพื้นที่คิดเห็นทักษิณปุ๊บ นึกถึงภาพกลือแซะตากใบ ที่เกิดในยุคทักษิณเรืองอำนาจปัญหาใต้รุนแรงทันทีอันนี้พูดเหมือนตอนที่ท่านชวนพูดในแนวหน้าทอล์คครั้งที่สองเลย
ครับ
นะคะ แล้วคุณหมอวรงค์เนี่ยบอกว่าอยากจะบอกนายทักษิณว่าพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากกลับมาเมืองไทยเนี่ยภาพของนายทักษิณที่เรียกตัวเองว่าสทรเสือกทุกเรื่องเนี่ยเป็นภาพของคนที่มันมีอำนาจเหนือรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนดีขึ้นเลยรังแต่จะมีปัญหาตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นชายแดนใต้ปัญหา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ การใช้อภิสิทธิ์นอกเหนือกฎหมายของนักโทษชั้น สิบสี่ เปิดบ่อนคาสิโนประชาชนออกมาคัดค้านที่สำคัญคือทำตัวมีอำนาจเหนือรัฐบาลมันก็ทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลและทำลายระบอบประชาธิปไตย ไหนๆแล้วเนี่ยหมอวรงค์บอกว่าสรุปว่าไหนๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงการปรับครม.มีกระแสการปรับนายพิชัย ว่าการพาณิชย์ออกจากตำแหน่ง ถ้าอุ๊งอิ๊งต้องการให้รัฐบาลดูดีปรับพ่อด้วย บอกพ่อให้กลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านตามที่เคยพูดไว้และจะทำให้ดูดีขึ้นอันนี้ยากมากนะคะเพราะว่าพ่อลูกเขาผูกจิตมากเปริวิตผูกใจรักกันเหลือเกินนะจ๊ะ
อืม